การเป็นครูไม่ได้หมายถึงอาชีพที่แค่สอนหนังสือ แต่ครูเป็นเหมือนหนึ่งต้นแบบชีวิต ที่เด็กหลายคนใช้ยึดเป็นแบบอย่าง มันต้องอาศัยทั้งจิตวิญญาณ ความรัก ความอาทรที่มีให้กับเด็กๆ เพราะนอกจากครูจะมีผลต่อกับชีวิตของเด็กๆแล้ว ยังมีผลกับการเรียนของพวกเขาด้วย อย่างคุณครูวลัยพรโพแดง หรือคุณครูเปิ้ล ต้นแบบครูผู้ทุ่มเททางด้านการสอน ครูรับผิดชอบสอนระดับชั้นประถมศึกษา ท่านดูแลสั่งสอนนักเรียนเริ่มตั้งแต่ฝึกเขียน ฝึกอ่าน ผสมคำ ให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาในระดับขั้นพื้นฐาน เพื่อให้นักเรียนเติบโตมีความรู้ เรียนต่อไปในระดับชั้นที่สูงขึ้น ประวัติคุณครูวลัยพรโพแดง เกิดวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ที่เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรนายวิชัยและนางจันดี การศึกษาจบชั้นป.7 ที่โรงเรียนบ้านกอเสลียม อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มศ.3 โรงเรียนพัฒนาวิทย์ อำเภอบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร มศ.5 โรงเรียนสตรีนนทบุรี จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะศึกษาศาสตร์ การสมรส สมรสกับดาบตำรวจไพโรจน์โพแดง มีบุตรหนึ่งคน คือนางสาวทันสิริโพแดง ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการที่โรงเรียนบ้านโคกสามัคคี อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันคืออำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โอนย้ายมารับราชการที่โรงเรียนเทศบาล Chanachaisri เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2539 รวมระยะเวลารับราชการ 30 ปี 10 เดือน 19 วัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศกิจกรรมครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น จากสำนักงานการประถมศึกษากิ่งอำเภอโคกสูง รางวัลครูดีศรีสระแก้ว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 และรางวัล100,000ครูดี นอกจากนั้นยังได้รับคัดเลือกเป็นแม่ผู้ดูแลเอาใจใส่ลูก กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ พ.ศ. 2551 จากโรงเรียนพวงคาม คุณครูวลัยพรโพแดง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นที่ 2 ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.คติประจำใจ การศึกษาคือการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ความสำเร็จจะพิชิตได้ด้วยความพยายาม ความสุขของการเป็นครู คือเป็นผู้ให้ความรู้ในวิชาการและการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข คุณครูแก้วตาแนวประณีตหรือคุณครูแก้ว ต้นแบบครูผู้ทุ่มเทด้านการสอนระดับปฐมวัย ท่านดูแลนักเรียน เริ่มตั้งแต่ก้าวแรกสู่รั้วโรงเรียน ครูแก้วเป็นผู้มีความสำคัญในการเตรียมตัวให้นักเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนในระดับชั้นประถม นอกจากดูแลให้ความรู้แล้ว ยังตรวจร่างกายเด็กๆ ดูแลเล็บ ดูแลผม ใส่เสื้อผ้า อาบน้ำ สอนให้รู้จักการเข้าห้องน้ำเอง รับประทานอาหารเอง ให้รู้จักการเข้าแถว การจัดกระเป๋า การเก็บสิ่งของ และสิ่งที่ยากที่สุด คือทำอย่างไรไม่ให้เด็กๆร้องไห้ ประวัติคุณครูแก้วตาแนวปราณีต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เป็นบุตรของร้อยตำรวจตรีผจญสนเจริญ และนางเทียมสนเจริญ การศึกษา ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 7 ศึกษาที่โรงเรียนสำเร็จวิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ศึกษาที่โรงเรียนอรัญประเทศ คุณวุฒิสูงสุด คณะบริหารธุรกิจบัณฑิตการจัดการทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ การสมรส สมรสกับพันโทอำนาจแนวปราณีต มีบุตรหนึ่งคน คือนายภัสกรแนวปราณีต ปัจจุบันเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการทำงาน คุณครูแก้วตาได้มาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล Chanachaisri ในปีพุทธศักราช 2538 และเริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 3 ธันวา พุทธศักราช 2550 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลาทั้งสิ้น 28 ปี คุณครูแก้วตาฝากถึงนักเรียน ครูยังเป็นครูของเด็กนักเรียนทุกคนเสมอ ครูขออวยพรให้ลูกศิษย์ของครูทุกคน ไม่ว่าจะใฝ่ฝันอะไร ไม่ว่าจะเรียนอะไร ก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยความตั้งใจ ด้วยความพยายามของตนเอง สิ่งสำคัญที่สุด นักเรียนต้องมีความรับผิดชอบ นั่นคือคุณสมบัติของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชราพรผ่องวัน เป็นตัวแทนจากคณะครูช่วงชั้นอนุบาล ขอแสดงความยินดีกับคุณครูแก้ว หลังจากที่ทำงานหน้าที่การสอนนะคะ มาหลายต่อหลายรุ่นแล้ว นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึงเวลาที่ครูแก้วจะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ขอให้ครูแก้วมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข หลังวันเกษียณอายุราชการ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างใจหมายนะคะ ครูแก้วเป็นครูที่น่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส คอยให้คำปรึกษา คำแนะนำ คำสอนแก่น้องๆ เป็นคนคุยด้วยแล้วสนุกสนาน รู้สึกใจหาย น้องๆทุกคนในช่วงชั้นอนุบาล ขอให้คุณครูแก้วได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ มีความสุข สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยรักและผูกพันจากคณะครูช่วงชั้นอนุบาลค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณครูพันธิสาลายศรีนะคะ ในฐานะเป็นคุณครูตัวแทนของตึกฉัตรฟ้านะคะ ในวาระดีถีที่คุณครูวลัยพรได้เกษียณอายุราชการนะคะ ในฐานะตัวแทนของคุณครูตึกฉัตรฟ้านะคะ คุณครูวลัยพรนะคะ ในขณะที่ร่วมงานกับน้องๆที่ตึกฉัตรฟ้า คุณครูวลัยพรเป็นคนมีน้ำใจ เมตตาอบอ้อมอารี ช่วยเหลือน้องๆนะคะ แล้วในวาระนี้คุณครูวลัยพรได้ถึงวาระที่ต้องเกษียณ คุณครูก็ขอให้คุณครูวลัยพรสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่างกายสมบูรณ์ อยู่ดูแลลูกหลาน เป็นที่พึ่งของลูกหลานนะคะ
ครับ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานเกษียณอายุราชการของคุณครูทั้งสองท่านนะครับ พูดถึงคุณครูทั้งสองท่านเนี่ย ก็มีคุณูปการให้กับทางโรงเรียนแล้วก็ทางภาครัฐของเราเนี่ยอย่างมากครับคนแรกก็ครูวลัยพรโพแดงนะครับ ท่านก็สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3นะครับ มาเป็นระยะเวลานานนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ขอบคุณที่ท่านได้ดูแลลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับ ให้เป็นคนดี แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ครูแก้วตาแนวปานีตนะครับ สอนในระดับชั้นอนุบาล3นะครับ ก็ปูพื้นฐานให้กับเด็กๆ หลายๆ คนจนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หลาย ๆ รุ่นนะครับนะวันนี้มาถึงวันสุดท้ายของการรับราชการนะครับนะก็เขาเรียกว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จนะครับนะคนที่มาอยู่คนที่รับราชการแล้วก็อยู่จนถึงเกษียณได้เนี่ยถือว่าเก่งนะครับนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็ในส่วนชีวิตต่อไปนี้ก็คือขอให้ท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ใช้เวลาในการพักผ่อนเยอะๆนะครับ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากๆนะครับ แล้วก็อย่าไปใช้ชีวิตที่หักโหมนะครับ จงใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขนะครับนะให้สมกับวัยของเรานะครับ ขอบคุณในการทำงานที่ผ่านมาที่ได้ร่วมงานร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดีนะครับ ขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านครับ ขอบคุณครับ